สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมสงสัยนะครับ มีคำพูดของคนบางคนนะครับ บอกว่า ในทุ่งนาแห่งหนึ่งนะครับ คือทุ่งนาหลายๆแห่งในในประเทศไทยนี่แหละ ว่าไม่ใช่ที่รับน้ำ มันเป็นไปได้ยังไงครับ และที่อยู่อาศัยอ่ะ อย่างเช่นบ้านจัดสรร เอาที่อยู่อาศัยเป็นที่รับน้ำหรือครับ โดยทุ่งนาไม่มี ที่อยู่อาศัยไม่มีใครอาศัยอยู่ในทุ่งนา มันเป็นไปได้ยังไงล่ะครับ การบริหารจัดการนะครับ ที่อยู่อาศัยนี้มีคนอยู่อาศัย มีสัตว์อยู่อาศัย บ้านจัดสรรนี่ก็เป็นครุฑแดงอยู่แล้วนะครับ ทำไมเป็นที่รับน้ำล่ะครับ แล้วทุ่งนาเนี่ย เอาน้ำเข้าเนี่ยมันมีใครเดือดร้อนเลยครับ เอาน้ำเข้าทุ่งนาไม่ได้มีใครเดือดร้อนเลยครับ นี่ครับสถานที่ที่อยู่อาศัยคือบ้านจัดสรร ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่เป็นที่อยู่อาศัยทั้งประเทศที่เป็นที่อยู่อาศัยน้ำท่วม แต่ในทุ่งนาทำไมมีทุ่งนาที่มันแห้ง ทำไมจัดการบริหารกันแบบนี้ล่ะครับ มันมีใครทุกข์ยากเลยครับในทุ่งนา อย่าแก้ตัวนะครับว่าทุ่งนานั้นไม่ใช่ที่รับน้ำคุณไปแก้การดำเนินการมาใหม่เลยนะครับ ทุ่งนาต้องเป็นที่รับน้ำ ไม่ใช่ที่อยู่อาศัยเป็นที่รับน้ำ คนเดือดร้อนสัตว์เดือดร้อนนะครับ ไอ้คำแก้ตัวแบบนี้คือคนจันไรนะครับ เท่านั้นที่จะแก้ตัวว่าทุ่งนาไม่ใช่ที่รับน้ำ ถ้ามีคนจันไรอยู่นะครับ ความบรรลัยของประเทศก็จะบังเกิด พูดมาได้ยังไงล่ะครับว่าในทุ่งนามันไม่ใช่ที่รับน้ำ ทุ่งนาในสถานที่ใดที่หนึ่งเนี่ย ไม่ต้องเอ่ยกัน รู้ๆกันอยู่นะครับ บ้ากันไปใหญ่แล้วนะครับสำหรับ การบริหารจัดการ สมัยก่อนๆโน้นนะครับ น้ำเข้าถึงหมด มันไม่ท่วมมากมายขนาดนี้เพราะน้ำเข้าถึงได้ทั่วถึง มันกระจายน้ำกันไปนะครับมันไม่ท่วมมากมายขนาดนี้ ไม่ได้มองเห็นความ ทุกข์ร้อนความทุกข์ยากของประชาชนเลยนะครับ มองแต่เห็นผลประโยชน์อย่างเดียว อย่าแก้ตัวนะครับคนแก้ตัวคือคนจัญไรสมัยโบราณเขาก็ มีคำพังเพยมาบอกแล้วนะครับ แก้ตัวคือคนจัญไร ถ้ามีคนจัญไรมันก็คือความบรรลัยบังเกิด นี่ผมพูดความจริงนะครับ ถ้าน้ำเข้าทุ่งนานะครับทำนาสองครั้ง บางทีก็อ้างว่าเดี๋ยวน้ำเข้าสวน ถ้าเกิดในอยุธยาในอ่างทองนี่ก็ทำสวนกันหมด คุณจะน้ำเข้าสวนไหมครับ ริมแม่น้ำเจ้าพระยาทำสวนหมดริมแม่น้ำน้อยทำสวนหมด แล้วคุณจะเอาน้ำไปทางไหน พูดกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับ คุณจะน้ำไปทางไหน กักน้ำกันไว้นะครับเพื่อท่องเที่ยวในสถานที่ตัวเอง จนน้ำไม่สามารถแบ่งกระจายไปได้ เพราะว่าน้ำในเขื่อนนั้น ที่กักกันเอาไว้เพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ไม่สามารถแบ่งกระจายน้ำได้ ก็เลยมันก็ต้องท่วมแบบนี้นะครับ ฤดูกาลของฝนทุกๆปี มันไม่แตกต่างกันไปเลยนะครับทุกๆปี ไม่ว่าจะพายุอะไรก็แล้วแต่ทุกๆปีมันมีทุกปี ผมพูดความจริง ผมเกิดมาจนป่านนี้แล้วครับไม่มีปีไหนที่จะไม่มีพายุ ไม่มีฝน มีฝนทุกปี มีพายุทุกปี จะมาอ้างว่าฝนตกจะอ้างว่าเป็นธรรมชาติมันไม่ใช่นะครับ นี่บ้านจัดสรรนะครับบนถนนนี่ ผมพายเรือบนถนนบ้านจัดสรร บ้านครุฑแดงนะครับที่ครุฑแดงเท่านั้น บางทีก็อ้างว่า เอาน้ำเข้าที่เอกชนไม่ได้เดี๋ยวก็ฟ้องร้อง ทำไมที่อยู่อาศัยอย่างเราทำไมจะรวมตัวกันฟ้องร้องไม่ได้นะครับ ความเสียหายบ้านหลังละไม่ต่ำกว่าสองหมื่นแน่นอน จะต้องซื้อ สิ่งของที่มาป้องกันน้ำท่วม ในบ้านหลังนี้นะครับนี่ สูบน้ำ อย่างน้อยคืนหนึ่งก็ประมาณสี่ร้อยบาท นี่คือความเดือดร้อนของประชาชน ต้องเอางบประมาณตัวเองนะครับมาป้องกันน้ำ คุณเอาสมองคุณเอาส่วนไหนไปคิดนะครับว่า ในทุ่งนาหลายๆแห่งไม่ใช่ที่รับน้ำ แต่กลับคุณเอาที่อยู่อาศัยเป็นที่รับน้ำมันใช่เลยครับ คุณคิดถูกแล้วหรือครับ ประชาชนคือพื้นฐานเศรษฐกิจ พื้นฐานเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจมันจะดีได้อย่างไร คนไม่มีเวลาออกมาจับจ่ายใช้สอย จะต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากระเรือน ไอ้ที่ทำงานเป็นเงินเดือนก็ทำกันไป แบบยากลำบาก นี่แหละครับการบริหารจัดการ คุณไม่พร่องน้ำมาเลยก่อนที่จะถึงฤดูฝน กลัวสถานที่ท่องเที่ยวจะเสียหาย และอะไรมันเสียหายมากกว่าครับ การดำเนินชีวิตมันก็เป็นไปได้ยากลำบากยิ่งขึ้นเศรษฐกิจมันจะดีได้อย่างไรล่ะครับ นี่คือความจริง ไอ้เรื่องทุ่ง นาที่ว่าไม่ใช่ที่รับน้ำน่ะ คุณเอาส่วนไหนมาคิด หรือที่อยู่อาศัยคือทุ่งที่รับน้ำตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ นี่แหละครับการบริการ การบริหารจัดการน้ำของประเทศไทยนะ ดูความยากลำบากของประชาชนสิครับ ที่อยู่อาศัยครับ ทุกคนคือฐานเศรษฐกิจ คุณจะเอาภาคเกษตรทำนาครั้งที่สาม ทุ่งไม่ใช่ทุ่งรับน้ำมันเป็นไปได้อย่างไรครับ คุณมีมันสมองหรือเปล่า ผมพูดความจริง ผมไม่กลัวหรอกครับ จะฟ้องผมผมก็ฟ้องกลับ ที่อยู่ของผมก็ครุฑแดง ที่เอกชนก็ครุฑแดงคุณว่าเอาน้ำเท่าเข้าที่เอกชนไม่ได้ กลัวฟ้องร้อง ผมเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมนะครับรวมตัวกันฟ้องร้องบ้าง ว่ามันเสียหายหลังละเท่าไหร่ จัดการบริหารใหม่เลยนะครับนี่ผม ถ่ายทอดสดตั้งแต่ ปากทาง พายเรือมาจนถึงบ้าน ตามเข้ามาเลยครับ ผมพูดความจริง ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย ผมไม่เคยเจอแบบนี้นะครับการบริหารจัดการน้ำ ฝนตกสิบวันสิบคืนมันยังไม่ขึ้นขนาดนี้เลย ไอ้น้ำที่มันเนี่ยมันมาเนี่ยมันมันไม่ใช่ฤดูฤดูกาลมันก็เป็นส่วนหนึ่ง พายุก็ส่วนหนึ่ง คุณก็รู้อยู่แล้วจะถึงหน้าฤดูกาลทำไมไม่พร่องน้ำมาก่อนหน้านั้น เอาหลักความคิดมาจากไหนนะครับ ในทุ่งมันไม่ใช่ทุ่งรับน้ำเอาหลักความคิดมาจากไหน คุณต้องกระจายน้ำ น้ำจะไม่ท่วมขนาดนี้หรอก มันจะไม่เสียหายขนาดนี้หรอกถ้าคุณกระจายน้ำไปในทุ่ง ผมจะเก็บคลิปนี้ไว้ ตลอดจนชั่วลูกชั่วหลาน ชั่วหลานเหลนโหลนนู่นนะครับ มันก็อยู่คาอยู่เงี้ย ใน YouTube ให้คนรุ่นใหม่จัดการกันใหม่ จัดการบริหารจัดการอย่างจริงจังไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ ส่วนใดส่วนหนึ่ง มัน ต้องเพื่อผลประโยชน์ของคนทั้งชาติ ฐานเศรษฐกิจไม่ดี เศรษฐกิจมันจะดีได้อย่างไรทุกคนต้องมานับหนึ่งใหม่กันตลอดเวลาเลยใช่ไหมครับ ของที่เสียหายไปต้องมานับหนึ่งใหม่ ทุกปีทุกปีนับหนึ่งใหม่ทุกปีเรื่องเมื่อไหร่จะมัน ยั่งยืน มันจะมั่นคง จัดการบริหารไม่ได้ก็ลาออกไปครับ ยกเลิกระบบไปครับ เห็นท่วมทุกปี ยกเลิกระบบไปให้น้ำมันกระจาย หรือระบบให้หมด พูดไปก็เหนื่อยเปล่าไม่มีใครฟังนะครับ ประชาชนตัวเล็กๆตาดำๆ คุณเป็นคนใหญ่คนโตจะทำอะไรก็ได้ใครจะเดือดร้อนยังไง ก็ช่าง ตำแหน่งมีตำแหน่งใหญ่โต เสียงบประมาณเงินเดือน เสียงบประมาณการจัดการจัดการบริหาร เสียงบประมาณสร้างนู่นสร้างนี่ไปเปล่าๆโดยบริหารจัดการอะไรไม่ได้เลย นี่เลยครับ หรือระบบไปเลยครับ ให้มันเป็นตามธรรมชาติ นี่มันไม่ใช่ธรรมชาติ นี่มันเกิดจากคน น้ำท่วมมันเกิดจากคน ไม่ใช่ธรรมชาติ ถนนก็รถวิ่งไม่ได้ เรือก็ไม่สามารถใส่เครื่องได้นะครับ มันมีตื้น มีลึก ไอ้ช่วงลึกรถก็เข้าไม่ได้ ไอ้ช่วงตื้นเรือก็ขับใส่เครื่องไม่ได้ ต้องพายต้องถ่อกันเอา ต้องท่องน้ำกันเอา นี่หรือการจัดการบริหาร จัดการบริหารอย่างดีของคุณแล้วนะทุ่งนาไม่ใช่ที่รับน้ำ เอาส่วนไหนมาพูด เอาส่วนไหนมาคิด มันเป็นคำแก้ตัวนะครับ จัดการบริหารล้มเหลวมันเป็นคำแก้ตัว คำโบราณมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ คนแก้ตัวคือคนจัญไร มีคนจัญไรความบรรลัยก็จึงบังเกิด เลิกแก้ตัวกันนะครับ ทำให้มันดี ทำให้ประชาชนอยู่ดีมีสุข เศรษฐกิจมันก็จะมั่นคง แข็งแรง อืม